โอเคนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในช่อง 1992 FF กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนปรับ DPI นะครับผม ก่อนที่รับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ อย่างแรกอันนี้ทำได้ทุกรุ่นนะแล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนครับ อันนี้เป็นรุ่น vivo แล้วกันนะ อย่างแรกเรากดไปที่การตั้งค่าก่อนเลย ไปการที่ตั้งค่า แล้วก็เราก็กดไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม สำหรับใครที่ยังไม่มีสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เราไปกดไอ้ตรง ไหนวะ ผมลืมละเนี่ย เวอร์ชันซอฟต์แวร์เนี่ยให้เรากดไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะเขียนว่าเปิด สำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรนี่นะครับ ผมเปิดแล้วนะถ้าใครเปิดแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ฮะอันแรกเห็นไหมครับเรากดเปิดมาไปเลย เปิดปึ๊บมันจะเป็นแบบนี้ แล้วกด ตกลงนะครับ แล้วเราไปตรงที่ ตรงความกว้างขั้นต่ำนะครับ เราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำ550นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเล่นเกมเสร็จแล้วมาปรับ360เหมือนเดิมนะครับ ปรับเสร็จแล้วแล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับผม ปิดโอเคครับ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีบตอบนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย